สวัสดีครับผมพบมือนี่พบพ่อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผม ลุงแบงรายงานตัวครับโอ้ห่างหายไปโดนครับเพราะว่าค่างานบุญอัฐะ แม่เฒ่า ของบ่าวอีสานครับผม ตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็สิได้ลงมาหาปูหาปลากินแล้วพี่น้องบ้าน เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน แต่แกไปธุระอยู่แป๊บหนึ่งครับผม เพิ่นมาส่งไว้แล้วเพิ่นก็ไปบ่าวอีสานก็ทำงานเดี๋ยวทีมงานก็ตามมาครับผม ก็สิลงถาเพิ่นกัดด่างกัดหยังถา ก็สิตึกถาแล้วครับเพิ่นไปบ่โดนดอกเพิ่นไปเบิ่งลูกน้องเพิ่น ลูกน้องโทรมาว่ารถเพิ่นมีปัญหาครับผม เดี๋ยว รอสักครู่ครับ เดี๋ยวมันลุ้นน้ำกันว่ามันสิมีปลาบ่มีหมายเก่าครับผมหมายข้องอีสานเขียวบ้านเฮานี่ละ แดดร้อนๆเรียบร้อยแล้วครับผม เอาลื้อบ้านกัดไว้เรียบร้อยเอาเจาะน้อยๆนี่ละ สองหนังครับมื้อนี้เพิ่นแกตามกลมา ลุงนี้คือเก่าครับ
เออ
คือเก่าแล้ววะ
เดิมคือเดิมกินข้าวปลาคือเก่ากินข้าวปลาคือเก่า
คือเก่าแล้ววะ เอาละขอลือพักกันครับเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกัน บ่มันดอกมื้อนี้บ่มีคนบ่หลายเรียบร้อยพี่น้อง มาเบิ่งกันบ้าน สิเป็นจังไดว่านแหลกแหกมัน
รอรุ่นกันเลย
สิเป็นจังไดนี่ สิพอได้งุ่มได้บ่ายบ่นี่ปลาขาวก็ได้ มีดจีรีครับผม เอายอหน่อยบ่
ว่าลุงที่ซื้อหุ่นพอแบ่ง
ฮะ
พัดใจนี้ไปลุง
นับไปอีกบ่
นี่ไมโคร
บ่ เดี๋ยวสิ ฮะ โอ้เนียนบ่ เอาละของแท้แล้วครับ
อยู่นี่เหาะหญ้านี่
บ่
พอเหยียบหญ้าพอดี
ไป
เหาะหญ้าเหาะหญ้ามันหดอยู่เหาะหญ้า
ปลาคนใหญ่บ่ปลาคนใหญ่บ่
นี่
นี่คนใหญ่พี่น้องคนใหญ่ เดี๋ยว เอาน้ำก่อน
มันอยู่เหาะหญ้ามันอยู่เหาะหญ้า เหาะหญ้า
มันมาหรือบ่
แล่นไปทางนั้นล่ะแล่นไปทางนั้นล่ะ
คิดว่า
มันสิเฟื่ออยู่น้ำนี่แหละทั้งนี้แหละทั้งนี้หญ้ามันหลาย อยู่เหาะหญ้ามันอยู่เหาะหญ้า
ลุงนิกสู้แล้วครับผม เตะแล้วว่าสั่นบักไงบักไง เอาละมีรุ่นมีรุ่นพี่น้องมีรุ่น
ก็ได้จับอยู่ดอก
มีรุ่นมีรุ่น
ว่าแต่สิบ่เหยียบอยู่ตัวนี่ มันอยู่หญ้าเน่ามันอยู่หญ้าเน่า
มีรุ่นนะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
โอ้ยนี่แหข่อยยังของ
นิกตีนก่อน นิกตีนไว้ก่อนนิกตีนไว้ก่อน ก่อนอื่นต้องเน็กตีนก่อน
นี่โลมห้อยเหลือกเนาะปลาขาวนี่
เน็กนอนดีครับเลยปลาขาว นอนต้มเทียละ ไปยัง ไปใส่ละ ไปใส่ซ้ำ
นั้นมีปลาเนี่ยนามีข้าว
ปลาคอก็มีแต่ปลาอย่างเนาะปลาคออยู่ในแห
ไปใส่กระสังก่อน
เดี๋ยวเอาตัวไม้ก่อน ตัวนั้นยังเห็นอยู่
ตัวนี้ก่อน โอ้
เอาปรากฏก่อน ปรากฏตัวนี้อยู่ใส่เนาะ เหยียบไว้อยู่ตัวนี้ดิ
แหกมัน โอ้กว้าง บอก
เฮ้ย
โอ้ปรากฏดี
กดครับพี่น้อง
จะปรากฏเลย
แต่ว่าเงียงมันหักแล้ว
หักหรอบ่
คือเขาหักเงียง
หลุดมือเขาจริง
หลุดมือเขาอีหลีเขาหักไปเลย ทั้งสองขางเลยไหม
เดี๋ยวมันจับง่าย
ง่ายดีพี่น้องเอ้ย ทีนี้ไหม
เดี๋ยวมันจับง่ายดี
กดไง กินง่ายแฮะ ปลาขาวปลาขาวอู้ พอได้จับอยู่ เฮ้ยลงน้ำขึ้นหนาวอ่ะ ปลาคอปลาคอ ขอหน่อยขอหน่อย สะสมไปเรื่อย โอ้ยเราแจ๊บมันในสิมาเนาะ มาง่ายบ่เนาะ
มันไกล
ง่ายบ่เนาะ ปลาคอครับผม โอ้ยนั่นรู้ซับโอ้ย
ตัวหน่อยบ่เอาที่
ตัวหน่อยบ่
ปฏิเสธ รวมมือมันกำมาแต่นั้น
กำมาแต่นัด ไปสั่ง
ตัวหน่อยมันจับพัฒนา
นี่ตัวนึงอยู่สิเนาะ ไปยังเนาะ
ซูนบ่ซูนบ่
ขาว ปลาขาวปลาขาว เย็น อู้พี่ป้าอุ้ย อุ้ยอยู่ในถ้ำนี่ตัวนี้โอ้ป้าอยู่พี่ อยู่รอฟังนี่ ห่วย ป้าอยู่ในถ้ำหญ้าตัวนี้ อุ้ยนั่นโอ้ย
มันก็อาศัย
นั่น
ไม่เห็นบ่พ่อบีที่บ้าน <laughs> จับบ่เบิดจักเที่ยเนี่ยน้อย เอาละครับพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
นี่
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
มาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้ยจังกึ่งอยู่ใส่บุบานลูกแห่
มัน
ตุ่มขึ้นเลยดิ
อยู่กลางแห ไม่กล่องกับอยู่
เขา โอ้โหหลุดไปซ้ำไปซ้ำไปซ้ำ
อู้
ไปเร็ว
อู้ตัวใหญ่เว้ย
ไปเร็วไปเร็ว วางเร็ว
ห่วย เฮ็ดเล่นเด้
โอ้ยไปอีหลี อุ้ยอย่า
ตัวนั้นปลาอีโซบ่
โอ้ยหลุดแล้วครับ โอ้ย
เฮ็ดเล่น
ไปจ้อยเปิดกล้องแนวนะเอาละท่านได้หยังเนาะ ของแท้บ่ครับ เออ เห็นว่าเปิดกล้องมันเนาะ ลุงนี้ว่าเปิดกล้องแนวนะโอ้ นี่บักนั่นบอน เสียดบ่มือบาน โอเคครับผม
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละ มีแห้งแน่ละบาน
ห้องแล้วห้องทอง
ห้องทองเนาะ ของแท้แล้ว สุดยอด ติดตามเรื่อยๆครับ แกกับผู้มาจากเถื่อ ไปอย่างเดมิดจีรี
ผู้ใดกับผู้
ทีมงานกับผู้มา วนอยู่สองคนนี่ละ หยอกป้าเหรียญอยู่นี่ นาลอยหลังอยู่ สิได้ก็บ่ได้ มาแล้วครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ สัวสิมาได้
ครับ
บัวแตกอีก
มาสากันดีกว่ามาอยู่
เอา
ติดทุนละภารกิจ <laughs> แล้วแล้วพี่น้อง
เอาพนักงานมาเพิ่มแล้วเป็นสีละบานสีหนังแล้ว สีหนังแล้วสีหนังแล้ว เอาหลุดไปเรื่อยๆครับ หนาวเหรอ
กำลังว่างกำลังว่าง
เอาละครับพี่น้องทำการแสดงเลยครับ เอาละมุดนี่ไหนเนาะ
โอ้
โอ้จับปลาสองมือพี่น้องแก้ว
จับปลาสองมือ
จับปลาสองมือพี่น้องปลาสองตัว
จับปลาสองมือเลยสองตัว
เดี๋ยวสองตัวพี่น้อง แก้วแล้วครับแก้วแล้ว มาเร็ว มันเขาเที่ยงมันเขาเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขากัน เอาด่างฟังเลยออกเลยพี่น้องเพราะว่าเขาจะเดินไปกักต่อถ้าพูดครับ
ดีตัวบ่เอาปลาหน่อยเราก็ลือ
มันบ่ทันสาใจลุงแบงว่า ต้องจัดอีกจักหน่อยจักล็อกจักล็อกว่าสั่น
บ่ทันสะใจ บ่ทันสะใจบ่ทันสะใจ
ฮะดีตัวบ่เอาปลาหน่อยแล้วก็ลือ
ถันรุ่นในกันต่อไปครับ ล็อกที่สองครับ เดี๋ยวทำการแสดงแล้วป่ะนี่โอ้ลองนี่กวางเด้อครับเอ้ย
บอกเอาจริงเลย
เพิ่นเอาจริงครับลองนี่เพิ่นกวางให้จักหน่อยพี่น้อง
อ่อนมือแรงมา
พูดเอ้ยเนี่ยหากันจะสิบ่หัว นี่ตัวคนประกันหัวถ่ายข้ออีสานเขียวเลยพี่น้อง เอาครับหลุดในกันต่อไปครับ ล็อกที่สองจะหมานหรือไม่หวาน
นี่ รุ่นนี้งุ้มได้เบิ้มือพี่น้อง ขันบ่หนาว
นี่มีแดดอยู่ดอกว่าหนาวดอก
เออแดดฮ้อนอยู่มื้อนี้
บายมามันห่อนใครแน่ นี่ตัวหนึ่ง
จะบุกหอยอยู่เขาติด
พูด เป็นปากที่พูด
นี่
งุ่ม หมองเอาเยอะขึ้น
รุ่นนี้ก็ง่อมในบนมือกันละ รุ่นนี้ก็ง่อมในบนมือกันละพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้
อมได้เบิ้มือว่าสิ
ปลาขาวปลาขาว ขาวตัวน้องมันขาวเนาะ กับปลาแหล่กับที่แหล่ตัว เบิดก็เอาคืนตีครับ
เบิดวันไหมเนาะ
งานไหมบริซื้อดอกนะ
เห็นลุงบ่ เห็นลุงมือแมคโครบ่ อยู่ซื่อเลย
อยู่กลางบ่
อยู่ซื่อเลยอยู่ย่านนี่แหละเจ้าของยางตอนไล่ป่ามันอยู่ย่านเลย
จวดครับจวดโอ้ยตากล้อง
เอาหัวลง
ส่งมาอยู่ไม่ทันได้พอสอบ
หลาวานใส่กล่อง
มือกล่องไว้อยู่ มือกล่องไว้อยู่
วันใส่กล่องเลยพี่น้องเอ้ยเอา
จังงาม
มือกล้องบ่อยู่
ลุ้นกันครับวันนี้
มันจักสิได้ฮู้ว่าแหมันแตกจังไดอะนะ
หมานจะเป็นหมานหรือไม่หมาน ได้แล้วครับได้แล้ว
เด็กแล้วเด็กแล้ว
ได้แล้วเด้อ
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเออ มันเนี่ยอยู่ดอก โอ้ยจวด
เอาขึ้นตัว
เอาคืนครับเอาคืน
ตัดน้ำกัน
เอาคืนวันไหม
ปัดออกบูเบิด
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอาครับ
คำ
จวด
นี
โอ้
่
ย
ลงไปหลด
หางเครื่องไปไหนเนาะหางเครื่อง หางเครื่องบ่เต้นเลยครับ
เครื่องบ่อยู่
ไปเต้นหน้าห้านเพิ่นว่าหางเครื่อง
มันเครื่องเป็นน้ำอุ้งอิงเบิด
กระซังกระซังนะครับเด้อกระซังใส่ปลาเลยครับเด้อ ปลามาใส่กระซังเด้ออู้อู้พูดอู้โดด
ตัวเดียว
พูดพี่น้องแจ๋วเห็นพ่อพี่น้องครับโดด ปลาหนอกเห
โดดเสยอยู่
โอ้
โดดเสยอยู่นี่
ปลาหนอกเห โดดโซ่เลย มีศพหน่อยว่า
บ่ได้ไปกัดพอดโค้งคุณแม่มันแล้วไป หวานไปเรื่อย
โอ้ยกัดเดียวซะ <laughs> ไปให้มันส้นทอวันไปมันส้นทอโหลด
ตื่นไปทั้งฝุ่น
อยู่กัดฝุ่นคือจังสวยอยู่ตับ
โอ้ย
บ่อยู่ มุดบ่ลง
จังได๋มันค่อยลอยหนี อีหยังวะ
มุดบ่ลง
มุดน้ำบ่ลงเสย
ข้าหมวกถอดหมวกออก
ไปใส่นอบานตัวงามอยู่ ปลาขาว ตัวบักงามหนึ่ง
นี่อยู่นี่ก็โตบักงามนึงฮะมันไปใส่หาบ่พอ
จ๊ะเอ๋ ไปแล้วครับพี่น้อง
ใจ เป็นจังไดบัดนี้
เป็นจังได
ไปใส่สมัน
มันจะจื้อ
ดุดลงในขี้ต้มมันเลย
เงียน ต้มมันเลิกเนาะ เห็นมันอยู่
โอ้ยเมียนอะไรละ เมียน เหยียบจนขี้แตกเลยพี่น้องโอ้ย ได้อีกแล้วได้อีกแล้วพี่น้อง
นี่ละแม่นละ ตัวนี้ละ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วครับ
เหยียบจนบ่ได้คุยเจ็ด
เอาจน โอ้ย เหยียบจนตาแตก เหยียบข้างเหยียบเดียวเลย
โอ้หลายเว้ย
ละ ปิ่งแซ่บ ได้เลยพี่น้องเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
อู้นั่นอู้
อู้อู้
โดดไปพุ่นบัด
โดดลงโลด
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ไปกันเนี่ย
ใส่ใส่ใส่กระทั่งใส่กระทั่งครับใส่กระทั่งครับ
ขาวปะขาว
เดี๋ยวพี่น้อง
ไปใส่
เห็นป่ะครับ
ไปใส่สับ
โอ้ยเอาให้พี่น้องเบื้องใน มันลงที่แหลกคือโรงเรียนต่ำตึกตึกตึก
ปาดหลอดแห้งว่ะ
เนาะ
เจ้าของหลอดออกเบิด ซูนอยู่ที่มันหลอดจับบ่ทันหลอดเลย
โอ้
ตัวซ้ำหนึ่งบ่รอดเด้แต่ว่าหัน
ไปใส่สับ
น้อยกว่านั้นรอดแต่โตได้ซ้ำได้ว่ามันบ่รอด
เนี่ย เจ้าของจับบ่ทันหลุดออกเบิดเลย
เด็กแล้วเด็กแล้ว
แล้วได้แล้วได้แล้ว
ปลาขาวมันดุ
พี่น้องไม่เห็นสำดัก เดี๋ยวหันไหนเบ้างเนี่ย โอ้ยเป็นพระเอกที่เขาเนี่ยเถอะจักเถื่อ
เดียใส่กล่องก็ได้ตัว
เดี๋ยวป้าขาวก็ได้
โอ้ยน้ำมันนี่คือเย็นแต่ว่าตื้นๆเย็นเจ็บ ตื้นๆเย็นแห้ง
เด็กแล้วเด็กแล้ว
เรื่องมันมุดน้ำดี
เด็กแล้วเด็กแล้ว
หลาย
แก้วนะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว งานได้แล้วได้แล้ว
น้ำตื้นตรงนี้เย็นแห้งอีหลีน้ำ
อุ้ย
เตะตั้มหายกว่านี่แขนที่ขาด เฮ้ยน่าตีนแห เฮ้ยน่าตีนแห
มันหลอดแหบ่เร็ว
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยพ่อจับเบิ้ลมืออยู่แล้วแบบนี้
พ่อหาบ่พอเด้อ
จับเบิดมือเลยจังซั่น โยกีตายเนี่ยเด็ดเด็ด
เอาละครับคำคอยแล้วครับ
ไปครับ
เอาซ้ำนี้เนาะ
นี่ละพอ
หาเห็ดกับเขากับน้ำกินก่อนครับ ใช่
ค่อยทำแล้ว
คอยคำคอยแล้วครับ ขึ้นบกเลยครับ
ต้องได้หอดปรากฏ
ขึ้นบกเลยพี่น้อง เอาดังไฟครับ
ฮะ
เห็ดกับเขากินนะครับ
เดี๋ยวปรากฏจังสี่จักสาวโตเนาะ
ต้มเนาะ
ต้มปลาเนียงต้มปลาเนียงมัน
มันเพิ่นว่าอยากกินปลาเงียงพี่น้องเอ้ย
กินปลาเนียงก่อน
กินปลาเงียงเพิ่นว่า เนื้อมันเนียนเพิ่นว่าคือสาวซ้ำหน่อยนะคือสาวซ้ำหน่อยนะ
ครับ
ครับใช้น้ำเท่านั้นนะครับใส่ร้ายมันติดสดใต้เหลือก ปลาเนื้อเนียนนี่เพิ่นว่า
ปลากระแยงปลากระแยง
ปลาเงียงครับ
โอ้สุดยอด
เอาได้เวลาแล้วครับ โอ้ เต้ามาตรฐานพี่น้องเอ้ย
บ้านบ้าน
ตอนนี้ก็ออเดิร์ฟออเดิร์ฟจีหอยจีหอย
เดี๋ยวจะไข่ก่อน
ทงหน้าอยู่ทงหน้า
เดี๋ยวให้พ่อครัวเพิ่น สำแรกก่อนพี่น้องตัดเงียงก่อน
สมกำลังสมพอดีเลย
หอมนั่น ไม่ใส่เขาเนาะ
ไปเอาจากไข่มา
น้ำกินมีบ่
นี่
มี
นี่ รถแห้งอยู่จนว่า
หอมกระตั้มใส่ไปหรือเปล่า
ตำใส่ไป
ไม่ได้ใส่น้ำอยู่วะพักกันเนี่ย
ใส่
มันจะใส่ผักกระแยงเด้อบ่กิน
บ่
ฮะ นี่พักเนี่ยบ่
กินผักกระแยง
ใส่แล้ว
สดน้ำน้ำแน่จะกิน
เห็นว่าก็ได้เลย
เห็นมาก็ได้
นี่คือบอกกินอะไร
กินแล้วมันเมื่อย กินกระบูด มันบกูดบ่มี
ไม่แน่นี่แล้ว
ใส่ในต้มเลยนะ
ใส่ในพริกหรือบ่
ใส่ในพริก ครับเปิดกล่องให้พี่น้องบ้างเนี่ย หาตะไคร้ก็ได้ว่าท่านเปิดกล่อง
สอง
โอ้ย ได้ป่าตายไปเห็นไหมโอ้ยใช้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อ่างของแน่มานั่งในครูก็แน่มัน
เด็กตัวหนึ่งครับ
จี้เลย
ชี้เลยป่ะ
ต้นกี้
เอาตัวนี้ย่างเอาสนามเมื่อจี้แล้วสิ
จี้
ตัวนี้ย่างสิ
เอา
สิปิ้งสิปิ้ง
ถึงกับพี่จนดึงจานมาท่าน
พี่เร็ว
อย่าเคาะอย่าเคาะมันไตใส่
เนี่ยที่ห้ามยังไงนี่ ที่ใส่หน่อย
หัวเต็มหม้อเนี่ย
โอ้ขูใส่เนาะ ขูใส่ก็เต็มแล้ว
เบิ่ง
เอ้ยยันแต่สมบักย่างคักดิ
คนนี้ มันข่อยเบิ่งข่อยก็เอาซองหนึ่ง ห่วงจะบ่สูบยาห่วงอยู่
ต้มปลากดปลากระแยงครับผมปิ้งปลาขาวตำแจ่ว สุดยอด
บ้าน
อุ้ยยา
ซื้อมา
โอ้โหบ่
แกข้าว
แกข้าวแกเมื่อย
แกเมื่อย
โอเคครับผม
แก่เมื่อยแก่เมื่อย
นี่คือเขา เอา
แซ่บพี่น้องแซ่บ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 
เขากินเขา
เขาคือตีนมือนะมัน
เล่นต้มเนี่ย
ดูผมเอาโฟมมา นั่งกินดีๆ
นี่มันจะเห็นมันเจอกันป่ะ
เอาออกพี่เลย
พาหมอหน่อยพาหมอมา
เอา วางใจบ่
เรียกข่อยปั้น
นั่นนี่ปลาเนี่ย
ไม่ปลา
จกเติมอยู่ที่ไหนบ่ยิน
มามาพี่น้องมา
หนาวทุกคน
อยู่นี่
ต้มปลากด
พี่
อยู่นี่ก็มีนี่
อยู่นี่ก็มี
ต้มปลากด มันจะอยากทำงานพี่น้องเอ้ยกำลังงานเร็วแล้วล่ะ เดี๋ยวทำการแสดงไปเรื่อยๆแล้วบัด
มีงานก็กินข้าวบ่แซ่บ เมาแต่เหล้า
เมาแต่แล้ว มาครับมาทุกคน
เอา
อย่างน้ำงานพี่น้อง
จำแก้วนี่แหละ
อย่างน้ำงานคือว่าล่ะ
ผมป้า
แล้วเขาไปลงหันมันสิได้
ก็ยังมาอยากแก้ว
เขาลงกันเบิดเหรอ
ใช่
เขาลงไรมา ส้นนี่นั่น
สอนพักแล้วต่อไป
ส้นมองขาม
เบิดมองนี่ที่สอนพักแล้ว
โอ้ เอาเนี่ยตัวยังไงเนี่ย ให้พูดได้งมได้สวดหนึ่ง โอ้ทางนี้มาทีหลังได้ดิสวดแต่ตอนกับน้ำเท่านั้น
รู้มาก่อนจอดน้ำ
อยากพี่น้องเอ้ย
แซ่บเลย
แซ่บเลย
มันหิวเขามันก็แซ่บแล้วเนี่ย
หอมบ่ หอมมากอยู่ตู้ไทยป่ะ
พูดกี่กระตือไปห่อไว้
ปรากฏดิ
รสกดในลำไส้ หิวเขา
โอ้เจียวกับแซ่บพอเจียว
เขาทงแสบไปสุอย่าง
เจียวครับ
อยู่เสียบสิอยู่200 ปีเด้อ
เอาเป็น
แต่บ่สู้ เขาจะอยู่ดีไม่แห้ง
สมคักลุงนี้เลย
ผสมจะได้
เย็นเย็นเด้เนี่ย
เป็นไง
สัวเย็นนี่
อย่าไปซูน
เอ้าเขาก็ให้สดแต่ยามร้อนๆเนาะ หรือว่าสดร้อนๆบ่หรือว่า
ต้นหอนๆคือสีแซ่บ
กินร้อนๆเนาะ
แกงร้อนโอ้
แม่นบ่ ส้นหอนๆคือสีแซ่บยังว่า
บ่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าสดร้อน
บ้านนี่บ่มีเกล็ดเนาะ
จะมักเรา
โอ้ย
ต้มจะได้หมดแดงลงเบิด โอ้ย
ขนาดร้อนๆนะ
แดงร้อนบ่แดงลงหม้อ
ต้มจนมันแดงขึ้น
เอาเรียบร้อย กินข้าวครับผม
เรียบร้อยไหมเข้าไป
กินข้าวกินข้าวบ้านกินข้าว
บ่เรียบร้อยไหมเข้าไปไม่เข้าเก็บบ่เรียบร้อย
เรียบร้อยหรือว่าอิ่มครับ
ยังอยู่ให้อิ่ม
บอกงี้อิ่มบอกเอากินกินกินเดี๋ยวจะน้อยก็กลับแล้วค่ำแล้ว
ปลานอนไปแล้วครับ
กินข้าวปลาลุงแบงอิ่มแล้ว นอนขากายห่างเรียบบายนี่เอ้ย
เตรียมพร้อมแล้วการแสดง
หน่อยไหม
เอาละครับผมนี่ ผลลัพธ์ห้องมือนี่ได้ตกพูดกันแล้วสี่พูด
มาทีหลังไป
กลับบ้านแล้ว
มาทีหลังไปยังสิโตให้ด้วย
ตกอยู่ตกซ้ำๆซ้ำมาที่หลังละ
โอ้ให้ซ้ำกันบ่ได้
ก็มาหน่อย
โอ้ยมายังอยู่เนาะเอาไป
ถุงของเจ้าของมาก
ใหญ่อัน
นี่เลย เนาะแม่ประกัน
เอาเย็บใส่แล้ววะข่อยเอาตัวนี้ก็ได้เพิ่นว่า
มั่ว
นี่
ใช้ลูกเมีย กินเนี่ย
อิ่มแล้ว
เรื่องที่ไอ้ที่ก่อยป่า
ฮะ
เรื่องที่ไอ้ที่ก่อยป่า
กินใส่
เอ้ามือกับสิมาอยู่ตัว
ก้อยไผก้อย
เจ้าสิ
ไผสิก้อย
เจ้าสิ
เว้ย ข่อยบ่เกี่ยวกินเป็น
<laughs>
สิมาใส่จังสิได้ก้อยมื้ออื่น
เอ้าก็สิมาลงป่าตัวมือ
ลงไส
สิลงฟัง
สิลงรถใดจังสิได้ก้อย
สิไม่ลงฟังเลยสิฮะ
โอ้ละลองฟังเลยก็ลง
ทั้งคุณนี่ทั้งคุณนี่เลย ฮะ
ถ้าคุณมีหม่องลงบ่เขาหว่านแหกินเบิดแล้วติ
แล้วเอาทางไหน ทางนั้นตัวปลาคอหลายทางนั้นนั่นนะลอกนั่น
โอ้เขาหว่านแหกินเบิดแล้วรถสุด
นี่เขาเมียนกินเบิดเลยวะ ไปแต่พุ่นเถอะว่าน้ำ
บ่คันว่านไรจังซี่ บ่คอมันกระโดดหนีเบิดติ
บ่ได้โดดเด้อเขาหว่านแหกิน
เห็นเขาจะไปเจอที่พุ่นบ่ฟังนั้นบ่ น้ำเลิกบ่
เดือนนี้พุ่นก็มีตั้งแต่รื้อผักอย่างเดียวแล้วต่อคนหลาย
เลิกแล้ว เลิกแล้ว
ดื้อพักต้องใส่ พลังงานหลายเลย
ต้องโทรเอิ้นพ่อใหญ่น้อยมาแล้วให้เลามาดึงผักก่อนจะกินก้อยปลา
หน่อยได้ยิน
น้อยเดียวตัวอบต.บ้านเฮา
โอ้ครับ
ต่อน้อยเพิ่นอยากกิน
เนี่ย เราไปเฮ็ดงานเออแล้วมาเถอะ
เฮ็ดงานไส
อย่างแล้วเขาไปเฮ็ดเหือนเฮ็ดสานนี่ยัง
โอ้เวลาเมาบ่
มาแล้วได้ยินว่าเราเฮ็ดก็ไหวแล้วบ่เขาพยายามมันจะแดดเด้
กับพ่อ
เฮ็ดนำพ่อใหญ่
ใหญ่งา
หน่วย
ไปหน่วย
พ่อใหญ่หน่วย
ไปหน่วย
พ่อใหญ่งาใต้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็คำเลยค่อยแล้ว อิ่มหนำสำราญกันแหละปั้นป้ากันแหละก็จีขอกลับแล้วครับผม เอาลูกนี้คือเขาเมื่อแล้วผม
ไปครับก่อน
ไปแก้ในห้องก็ได้
ครับ ครับสำหรับที่นี่ก็ฝากพี่น้องไว้นี่นะหาอยู่หากิน
สำเนียงเนาะ
มาสายกับมาคือเขาละ
แมนแบดกับสีเบิร์ดพอดี
ครับ
สุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันงวดหน้างวดหน้า
หมานอยู่ พอได้กินได้อยากอยู่ครับกันลงน้ำกันมีป้า